อยากจะมีใคร ใครสักคนหนึ่ง ที่เมื่อไร คิดถึงก็โทรมาหา ก่อนจะนอนทุกๆคืน ก็ยังมีข้อความมา ให้ทุกคืน ได้ชื่นใจ เป่าเทียนกัน ทุกวันเกิด 14 กุมภาก็ต้องมีดอกไม้ เอื้อมมือมาคอยแตะตัว ห่วงฉัน เมื่อไม่สบาย จะไปไหนก็คอยเป็นห่วงทุกครั้ง แต่ใครคนนั้น จะมีหรือเปล่า หนึ่งคนที่แสนดี ถ้าหากว่ามี จะเป็นเธอได้ไหม ที่ต้องการคนอย่างฉัน ใกล้ๆหนึ่งคนที่รู้ใจ อยากให้เขานั้น เป็นเธอ อยากให้เป็นเธอ ที่ฉันรออยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นไปได้ไหม แค่ได้มีรูปถ่ายเธอ กับฉัน คู่กันสักใบ ก็คงทำให้ฉันนอนหลับฝัน ดี แต่ใครคนนั้น จะมีหรือเปล่า หนึ่งคนที่แสนดี ถ้าหากว่ามี จะเป็นเธอได้ไหม ที่ต้องการคนอย่างฉัน ใกล้ๆหนึ่งคนที่รู้ใจ อยากให้เขานั้น